สวัสดีค่ะมาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya Channel ค่ะพี่น้องมื้อนี้สิพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะเมนูมื้อนี้เป็นอาหารอีสานบ้านเฮาค่ะพี่น้องจะพามาแกงบักฟักใส่ซี่โครงหมูนะคะพี่น้องเป็นแกงอีสานเด้อจ้าส่วนผสมต่างๆก็จะมีฟักค่ะปอกเปลือกแล้วหั่นแล้วเรียบร้อยค่ะซี่โครงหมูค่ะแก่ๆค่ะพี่น้องแล้วก็ใบหอมค่ะเสียดายมันค่ะป่าแล้วตัดมากนะคะพี่น้องก็เลยสิมาแกงใส่หลายๆค่ะแล้วก็ผักอีตู่ค่ะอันนี้ก็คือพริกแกงที่เย้าโขลกไว้ก็จะมีตะไคร้หอมแดงกระเทียมพริกสดเหมือนเดิมๆค่ะ นะคะพี่น้องโดนๆก็จะเวียนมาอีกรอบนึงด้วยค่ะพี่น้องแกงบักฟักค่ะเอาค่ะก่อนอื่นค่ะคั่วพริกให้หอมก่อนค่ะแกงอาหารอีสานบ้านเฮานะคะพี่น้องบักพริกเข้าตรงขัวค่ะค่ะคั่วพริกให้หอมค่ะนะคะพี่น้องถ้าเป็นสมัยอยู่บ้านเฮานะคะเดี๋ยวเอาตั้งน้ำแล้วก็เอาหมูใส่แล้วค่อยเอาพริกแกงใส่นะคะแต่ว่าเฮ็ดแล้วมันรู้สึกว่าเวลาซดน้ำแกงมันไม่หอมค่ะพี่น้องต้องเฮ็ดจังซี่ค่ะ คั่วไปเรื่อยๆค่ะ ขออนุญาตจ้ะ เติมน้ำนิดนึงค่ะ นี่ค่ะคั่วไปจนกว่ามันสิหอมค่ะพี่น้องนะคะพอเอ่อเครื่องแกงโดนความร้อนค่ะมันจะมีกลิ่นหอมออกมาห้วนห้วนเลยจ้ะ หลังจากนั้นค่ะเราก็จะใส่ซี่โครงหมูลงไปค่ะ แล้วก็รวนซี่โครงหมูให้สุกค่ะ จะร่วนให้สุกบ่ให้มีน้ำเลือดน้ำหยังนะคะพี่น้องเคยเติมน้ำมันค่อยสิแซ่บค่ะบ่ว่าปลาหรือว่าไก่หรือหมูค่ะพี่น้องจะเฮ็ดจังซั่นค่ะแต่ว่าปลานี่ส่วนมากนี่เราต้องเติมน้ำจักหน่อยนึงมันค่อยสิแบบว่า ข้นได้เนาะค่ะแต่คนจะสิมันสิเละ เอาละค่ะหลังจากนั้นค่ะเติมน้ำลงไป นี่ค่ะเติมน้ำลงไปเลยจ้า ประมาณนี้นะคะอย่าสุบใส่น้ำหลายค่ะจะใส่น้ำอ้อเจาะนะคะพี่น้องหลังจากนั้นค่ะรอให้น้ำเดือดแล้วเคี่ยวซี่โครงหมูให้นุ่มเปื่อยก่อนค่ะ เอาละค่ะพี่น้องหลังจากเคี่ยวซี่โครงหมูจะเริ่มเปื่อยแล้วค่ะทีนี้จะใส่ฟักลงไปค่ะ นี่ค่ะ ใส่ฟักลงไปบกฟักด้วยค่ะพี่น้องค่ะเอาเม็ดออกบ่เบิดนะคะ ไม่ออกหมดนะคะมันจะมีความเปรี้ยวเวลาเฮาแกงนะคะแต่ว่าค่ะผู้ใดมักอมเปรี้ยวนิดๆค่ะก็เอาออกเอาติดๆไว้ก็ได้ค่ะพี่น้องนะคะ นี่ค่ะของย่าอันนี้คือเอาติดไว้นิดนึงค่ะ ถ้าออกไว้จะสีมันจะบ่เปรี้ยวค่ะเพราะว่า พี่น้องลองชิมมึงก็ได้ค่ะเวลาเฮ็ดนะคะถ้าแกงทั้งเอ่อ ทั้งเม็ดนะคะมันจะมีความเปรี้ยวนิดๆนะคะพี่น้องนะคะแต่ว่าถ้าเอาไปนึ่งนี่แซ่บทั้งเม็ดอ่อนๆนะคะ หลังจากนั้นค่ะยายก็จะใส่น้ำปลาร้าลงไป ใส่น้ำปลาร้าลงไประดำเด้ ของเย้าเลยค่ะน้ำปลาร้าของเย้านี่ใส่ลงไปละสีดำค่ะเห็นบ่คะ ตามด้วยผงปรุงรสจ้า นี่ค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลานิดหนึ่งอาหารอีสานบ้านเฮาบ่มีหยังหรอกค่ะพี่น้องเน้นๆหลักๆก็จะชูรสน้ำปลาน้ำปลาร้านะคะแต่ของเย้านี่จะใส่ผงปรุงรสลงไปน้ำค่ะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นค่ะต้มไปเรื่อยๆจนกว่าฟักจะสุกดีเด้อค่ะผู้ใดมักแบบสุกเละก็ต้มโดนแน่ผู้ใดมักแบบว่าพอกรุบกรุบกรอบกรอบก็เอาพอสุกนะคะพี่น้องนะคะ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเอา อันนี้ว่างวันนี้ก็กระปุกนะคะ หอมหวนๆพี่น้อง สอนฟองออกจังหน่อยค่ะ นี่ค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวขออนุญาตต้มไปเรื่อยๆให้บักฟักสุกคักๆก่อนนะคะเดี๋ยวสภาพมาปิดท้ายด้วย ใบหอมกับใบแมงลักค่ะหอมๆนี่แหละค่ะพี่น้องซ้ำนี่กระแสบเอาอยู่เลยค่ะเอาละค่ะพี่น้องหลังจากซี่โครงหมูก็ฟักเริ่มเปื่อยแล้วค่ะเดี๋ยวเราชิมรสก่อนนิดนึงค่ะ ใส่น้ำปลาอีกนิดนึงค่ะพี่น้องมันจืด นี่ค่ะ โอเคแล้วที่นี่ หลังจากนั้นค่ะยายจะปิดท้ายด้วยใบหอมนะคะพี่น้องใส่ได้หลายจนพี่น้องสงสัยว่ามันแกงฟักหรือแกงใบหอมนะคะเพราะว่าเย่าเสียดายมันค่ะ มันหลายปลาเราเก็บมาไว้ ชูรสเย่าประเดใส่ด้วยค่ะเพราะว่าเย่าใส่ผงปรุงรสไปแล้วค่ะชูรสเนี่ยถ้าบอนัวอีหลีเคยใส่ค่ะจะใส่ผงปรุงรสไปแล้วมันจะมีความนัวในตัวค่ะพี่น้องรับรองว่าชูรสบ่ต้องเลยค่ะกับเขา ชูรสนี่จะใส่หลักๆก็คือตำบักหุ่งเด้อค่ะพี่น้องประเภทตำประเภทยำค่ะ อุ้ยหอมหวนๆค่ะพี่น้อง เอาละค่ะที่นี่ปิดไฟค่ะเดี๋ยวเย้าสยกไปให้เบิ่งมองแกงคักๆค่ะพี่น้องแกงบักฟักซี่โครงหมูของเย้าแซ่บๆจ้า เอาละค่ะพี่น้องแกงบักฟักค่ะใส่ซี่โครงหมูค่ะพี่น้องใส่ใบหอมใส่ผักอีตูหอมๆค่ะรสชาติกลมกล่อมมากๆค่ะพี่น้องในน้ำแกงยายก็จะใส่ปลาร้าผงปรุงรสน้ำปลานะคะพี่น้องใส่ลงไปซ้ำนี่แซ่บเอาอยู่เลยค่ะนะคะบักฟักบ่เอาเปื่อยปานใดค่ะพี่น้องนะคะเพื่ออุ่นน้ำค่ะเพื่อกินเบิดๆนะคะ ใส่ใบหอมลงไปผู้ใด บ่มักใบหอมหลายก็บ่ต้องใส่สิเด้อค่ะพี่น้องของเย้าเก็บมาแล้วเสียดายของนะคะก็เลยใส่ลงไปเพื่อให้มีผักเขียวๆกินบ้างค่ะจะใส่เป็นผักชีลาวก็ได้ค่ะแต่เย้าบ่มีนะคะพี่น้องก็เลยได้ใบหอมกับผักอีตูค่ะแซ่บๆค่ะ ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะมากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจดีๆเด้อค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนค่ะบ่มีพี่น้องบ่มีเพื่อนๆกับบ่มีเย้าในมื้อนี้นะคะพี่น้องฝากขอบคุณหลายๆเป็นกำลังอกกำลังใจให้กันเสมอมาค่ะพี่น้องมาค่ะเอาถ้วยเอาซ้ำมาค่ะพี่น้องไปตักไปกินไปอย่างในกันค่ะแกงฟักค่ะพี่น้องใส่ซี่โครงหมูค่ะแกงปลาแดกปลาร้าบ้านเฮาจ้า